Autobacs อิรัชไชมาเซสวัสดีครับนัทนะครับ
เดี๋ยวใช่มาเซสวัสดีค่ะ นิวค่ะ วันนี้นะคะ
วันนี้ใช่คุณนิว
กลับมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคย
เป็น อี พี พิเศษ
ใช่ เพราะว่าอะไรคะ วันนี้เป็นการเปิดสาขาใหม่ของสุขุมวิทหนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วครับคุณผู้ชม
อยู่ในปั๊มพีทีค่ะ
ถูกต้องนะครับ สาขานี้นะครับ เห็นไหมฮะ ไซส์เล็กกระทัดรัดนะครับ
ใช่
น่ารักมากเลยจริงๆ
แต่จะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเล็กแต่คุณภาพของเราเต็มเปี่ยมนะคะ จะบอกให้
ใช่ครับ แล้วโปรเราก็ไม่เล็กด้วยคุณลูกค้าแต่ก่อนจะไปดูโปรนะฮะ
ใช่ค่ะ อ่า
เดี๋ยวแนะนำเส้นทางกันนิดนึง อยู่ในซอยวชิรธรรมนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ อยู่กลางซอยวชิรธรรมนะครับ เลี้ยวเข้ามาเห็นปั๊ม พี ที นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับ มีออโต้แบกอยู่ในปั๊มครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ Autobacs ของเราก็จะสวยแบบนี้นะคะ เป็นสีส้มสดใสแบบนี้นะคะใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะครับถูกต้องนะครับ ขอบอกเลยว่าโปรโมชั่นเราเด็ดมากนะครับ สามวันเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามถูกต้องอ่ะคุณนิวครับ
ถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะ
อ่า โปรโมชั่นนะคะ ก็จะว้าวนิดนึงนะคะ ก็จะมีแบบสองแถมสอง สามแถมหนึ่งแต่จะบอกว่า
น้ำมันเครื่อง โช้คผ้าเบรก
ใช
แบตเตอ่รี่ ลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามรุ่นที่ร่วมรายการนะฮะ
แต่นิวจะบอกว่าตอนนี้นะคะ มีลูกค้าจองเข้ามาเป็นจำนวนมากค่ะ
นะครับ แต่ว่าถ้าสนใจยังไงนะครับ walk in มาเลยนะครับ มีเจ้าหน้าที่รอรับอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ รีบมานะคะ
เดี๋ยว ใช่แล้วครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับ
อาริกาโตโกไซมา
อาริงาโตโกไซมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย